ขอเชิญร่วมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี เนื่องในวันพระพุทธศาสนาโลกวิสาขบูชา วันที่ 9 ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 ณ วัดใหญ่อินทาราม พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี วันอังคารที่ 9 พฤษภาคม เวลา 18 นาฬิกาทำพิธีบวชเนกขัมมะ วันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม เวลา 6 นาฬิกาทำพิธีลาสิกขา ท่านเจ้าคุณพระราชสิทธิวิมล เจ้าอาวาสวัดใหญ่อินทาราม ประธานดำเนินการ ควบคุมการปฏิบัติธรรมโดย พระวิปัสสนาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ ธรรมจารี สุขขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
วาจาว่าสาธุสา สาธุ ภาวนา ดุสรณา คือพระ รัตนตรัย